เอ่อ ตอนนี้นะคะ เรากำลัง ไปที่โชว์รูมก็มี ช่างเขาโทรมา confirm เรื่องการติดสเกิร์ตเรียบร้อยแล้ว คืนนี้เรามีส่งรถกันที่ศรีสะเกษ แต่ว่าอลิสไม่สบาย ไม่แน่ใจว่าพุ่มจะไปด้วย หรือว่าจะให้พี่กรณ์ไปส่งคนเดียวนะคะ คือแต่ว่าตอนนี้อลิสก็ดีขึ้นกินข้าวได้ ไม่ไม่อาเจียนแล้ว เอาไหมคะ อ่ะลูกจะเอาไหมลูกจะเอาไหมมีจะไปแล้ว ตอนนี้สเกิร์ตบ้องจับติดเรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้โห อันนี้นี่เปิดในจุ๊บแล้วนะเนี่ย อ่ะแล้วมันไม่เล่นเหรอ โอ้ ใช้พร้อมกันไม่ได้ กดวิดีโอถ่ายวิดีโอนี่ไง ก็เลิกถ่าย
เจ็ดร้อยห้าสิบ
เจ็ดร้อยห้าสิบก่อนจ่ายไปสิคะ เต็มถังเจ็ดร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบตอนนั้นเราเติมมินิไปเท่าไหร่นะหกร้อยใช่ไหม ถังวิ่งได้หกร้อยสี่สิบ สี่สิบเอ็ดโล งานด่วนเคสด่วนค่ะ ใส่สเกิร์ตแล้วทุกอย่างแล้ว ตอนนี้เราทำล้อค่ะ ปัดเงาให้ลูกค้าไม่ได้ เงา ตอนนี้เราเป็นเงาสีเงินอย่างเดียวนะคะ มาดูทั้งฝูงเป็ดฝูงไก่ ร้านนี้คือประมาณสี่ห้าร้านแนะนำมาว่า ตอนนี้กำลังนะคะมุ่งหน้าไปที่พหลก่อน ตอนนี้เวลาอยู่ที่สามทุ่มครึ่งไปพหลเพื่อไปเอาชุดขาย แล้วก็เราก็จะวิ่งตรงไปที่ศรีสะเกษเลย ตอนนี้อยู่บน เอ่อ เขาเรียกว่า เลียบด่วนที่เป็น ไฮเวย์ แต่ว่า เราเลยมาแล้ว เพราะว่าลิดอะ มีเอาโทรศัพท์พุ่มไปเล่น แล้วก็มีการปิด อินเทอร์เน็ตพุ่มก็ไม่รู้ว่าให้เลี้ยวได้สักให้เลี้ยวได้แล้วแต่มันเลี้ยวไม่ได้สักที ทยาเอง
จะไปพหลมาโผล่อยุธยาเฉยเลย
ก็ใครจะรู้ว่าลิศมาแอบปิดเน็ตไว้ล่ะ มันก็เลยไม่เตือน แค่นี้ก็บ่นเอง ก็ถึงบ้านลูกค้าพอดีไม่ต้องแวะไหนไง
ผมไม่รู้ไม่รู้ผมไม่รู้สามเจอผมไม่รู้ไม่รู้
เรามาเอาขอเอกสาร เอกสาร ชุดแต่ง โอ้ยขับรถวดเลย
ชุดแต่ง มันจะเป็นแฟ้มใช่ไหมครับเนี่ย
ฮะใช่ใช่ใช่มีคนฝากไว้ให้ใช่ไหมไปปล่อยรถ
แฟ้ม พี่พอ อ๋อ
ค่ะ
พี่พี่พี่เอ๋กลับไป
เหรอ
นี่นี่ พี่อยู่ในมือผมแล้ว
นี่นะ
อย่างเดียวใช่ไหม
นี่ฝากให้พุ่มพี่ก่อน อืมโอเค มีอย่างเดียวค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะอันนี้ในซองไม่เกี่ยวเนาะ
โอเค ไม่เกี่ยวแล้วเพราะว่าเขาบอกจะไปนี่
ซองกฐิน ขับรถเลย ลูกค้าว่าปิดไอ้นี่นู่นเลยไปอยุธยานู่นวกกลับมา
โอ้โห ไปไกลเลย แล้วคันนี้เหรอครับ
คันนี้แหละค่ะ
โอ้แต่งสวยนะ
แต่งสวยใช่ไหมลูกค้า
อันนี้แม็กไปทำมาเหรอเนี่ย
อ่าเขามองออกว่าแม็กไปทำมา เขาถามว่าแม็กไปทำมาเหรอ
ก็คนพาแต่งรถก็ถึงดูรู้ สวยมากเลย
ดูรู้ไหม นี่แม็กไม่ทำ บอกว่าพี่เอเพิ่งกลับไปเอง พี่เอเพิ่งกลับไปเอง
เพิ่งกลับไปเมื่อกี้นี่ไม่ถึงครึ่งชั่วโมง
สงสัยพุ่มว่าเขารอพุ่มอยู่แน่เลยอะ
เขานั่งกินข้าวกันหลายคนอยู่
นี่ไม่ทำอันนู้นทำ เออแต่มองไกลๆแล้วมัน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 เห็นเนาะ
อืม
มันไปทำแบบไอ้ไอ้ที่ว่าขัดไอ้นี่ไม่ไม่ทันไง
ครับ
เพราะว่ารถเพิ่งเบิกเมื่อเช้าทำไม่ทัน
มันตัดกันกับสีขาวเข้าเลยพี่ ไปทำไหมพี่
เบาะไม่ได้ทำ
ดูแค่นี้ก็รู้แล้วเนี่ย ดูแม็กเดิมเนี่ย
ใช่เนี่ยผมถึงดูแปลกตาผมเลยบอกว่าแต่ง
มันไม่ทำ
อ่าแต่งอะไรมั่งถ้าดูรู้ <laughs> ขอดูข้างหน้า อืมไม่ได้มานาน
ก็ทำเหมือนเบนซ์ไงเหมือนแม็กเบนซ์
ปกติพวกนี้เป็นสีดำเหมือนที่พี่เอ๋
ใช่
ทำแบบนี้ครั้งแรกที่ทำ
ใช่ ไม่ต้องเหมือนใครไง
ใช่
แม็กเหมือนแม็กเบนซ์อะ แม็กเบนซ์บีเอ็ม
ตัดเงา
ปัดเงา
เนี่ยพี่ลองโพสดูดิเพราะว่า
เขาบอกว่าคันแรกของที่นี่ที่ทำแม็กแบบนี้เพราะว่าดูไม่ออก ไม่ใช่สิไม่ไม่เคยมีใครทำเพราะว่าปกติมันจะเป็นปัดเงาสีดำแต่ว่านี่มันปัดเงาสีเงิน ปัดก็บอกปัดเงาแบบเบนซ์ ยามชอบมากเราไม่ใช่ยามสิพี่เขาชอบมาก ด้วยความที่หลง เราก็เพิ่งมาเอาเอกสารเขาบอกว่า จี เอ็ม เพิ่งกลับไปเมื่อกี้นี้ <laughs> สงสัยพี่ว่าพูดว่าพี่เอเขาอาจจะรอเราด้วยหรือเปล่า ไม่คิดว่าจะมาช้าขนาดนี้ สมกับที่ว่าทำงานอยู่ตรงนี้เนาะ มองแวบเดียวก็มองออกเลยว่าแม็กไปทำมา ทีนี้เราก็ตรงไปศรีสะเกษเลยใช่ไหม
กลับรถ ออกทาง
ส่วนลูกสาวค่ะหลับ ไม่ค่อยสบายด้วย ก็เอามาด้วย ไม่อยากให้พี่เขาขับรถไปคนเดียวก็เอามาด้วย แต่ว่าวันนี้ไม่ไม่อ้วกไม่อาเจียนแล้วก็เลย ตัวท็อปตัวนี้หกสามเก้า ตัวท็อปของวิลาเท่าไหร่
หกหนึ่งเก้า
หกเท่าไหร่นะ
หกหนึ่งเก้า
แต่คันนี้วิ่งดีกว่าเหรอ เบาแต่ไม่ได้นี่ใช่ไหม เหมือนไม่ แต่ว่าไม่ลอยนะ
ช่วงล่างพอๆกัน
ช่วงล่างพอๆกัน ช่วงล่างพอกันหรือดีกว่ากัน
พอกันเลย
อ่ะ แล้วเมื่อกี้บอกว่าดีกว่า
ไม่มันมันช่วงล่างมันเท่ากันแต่อัตราเร่งตัวนี้มันดีกว่า
ก็คือประหยัดน้ำมันกว่า
ประหยัดกว่าดีเครื่องมันเล็กกว่า
งั้นก็ตัดสินใจได้ พี่กรณ์จะซื้อคันนี้ให้พุ่ม บอกแล้วนะว่าจะมาขับให้ ขับให้ก็ได้ซื้อให้นะ
ปวดฉี่เลย
ปวดฉีกแล้ว เหลืออีกต้อง โอ้โห ตีสี่ค่ะ ตีสี่ห้าสิบแปด อีกอะรอบเนี้ย
ช่วงล่าง
สรุปคือชอบช่วงล่างเขา
เนี่ยดูดิ พวงมาลัยไม่สั่นเลย นี่วิ่งทางรถบรรทุกก็เนี่ยดูดิ
งั้นพี่กรณ์ก็จัดตัวท็อปเลย อลิสชอบสีแดง แดงกับขาว ว่าขอพักเครื่องก่อนค่ะ ตอนนี้เวลาห้าทุ่มสามสิบเก้านาที คนขับแจ้งว่าจะขอขับถึงตีสอง แล้วก็ที่เหลือเพิ่งจะขับต่อเองนะคะ ฟิล์มเราเพิ่งจะทำมา ก่อนออกมาเลยเนี่ย มันก็เลยยังมีตัวที่เขาดันอยู่ ก็ปกติถ้าติดฟิล์มเนาะ เราก็จะใช้เวลาประมาณอยู่ที่วันสองวัน สามวันถึงควรที่จะเอา เอ่อ ใช้ตัวกระจกเลื่อนลงมา เพราะอย่างนั้นตอนเนี้ยคือถึงบาง เอ่อ พี่เขาบอกว่าถึงยังไงอะ ถึงบางที่จะบอกว่าสามารถใช้กระจกได้เลย แต่ก็ ทางที่ดีคือจะฟิล์มจะดีแพงขนาดไหนก็ไม่ควรที่จะใช้เลยต้องทิ้งไว้สักวันสองวันก่อนนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นฟิล์มแบบอย่างดีเลย พวกไม่ติดมาให้ลูกค้า ติดด่วนด้วยแล้ว นี่ใกล้จะเที่ยงคืนแล้วอากาศเย็น พูดได้เลยว่าเย็นมาก ดีที่เอาเสื้อมาให้ลูกสาว แต่ตัวเองไม่ได้เอาเสื้อมาแต่ว่าใส่แขนยาวขายาวมานะคะ คนขับไม่ไหวแล้วค่ะ เที่ยงคืนสองนาที เปลี่ยนกันอยู่ตรงที่ แยกปากช่อง เขาใหญ่ พักสูบบุหรี่นะคะ ตรงนี้เป็นเอาเลท
ไก่เนี่ยไม่ทันแน่ งงเลยอ่ะขับได้ไง
วิ่งร้อยแปด
วิ่งสองร้อย
เหนือไงเหนือเหนือกว่ามิตซูไง
เมื่อ เมื่อคืนเมื่อ เมื่อคืนสองร้อย
เหรอ
ตอนตอนหลับ
เหนือกว่ามิตซูไง เป็นไงล่ะ รูปสวยด้วย วิวสวย
เป็นที่จอดคนพิการ
มันเป็นที่จอดรถผู้หญิงนู่นผู้หญิงเห็นไหม พี่เนาะ
อ๋อ
นี่พิการอยู่ฝั่งนู้น
ไม่ต้องหรอกตรงนี้เลยครับ
หรือว่าแยกไม่ออกว่าคนพิการกับผู้หญิงมันคือยังไง
ทดสอบกล้องรอบคันเนี่ย
เป็นไง โอเค
เฮ้ยอยู่ในช่องพอดี
เก็บขยะ เก็บไม่หมดนะ ข้างหลังด้วย ข้างหลังมีลูกโป่งด้วย เมื่อกี้เติมอีกรอบหนึ่ง เติมน้ำมันทั้งหมดสองรอบ สามรอบ รอบแรกเต็มถังออกจาก ออฟฟิศก็คือเจ็ดร้อยกว่าบาท รอบที่สอง แวะเติมเมื่อกี้นี้สองร้อย แล้วก็รอบนี้ จะถึงบ้านลูกค้าแล้วค่ะ แวะเติมไปห้าร้อย แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอารถไปล้างก่อนแล้ว พักเครื่องไว้สักพักหนึ่งนะคะ เพราะว่าเราขับกันมาทั้งคืน ขับไปจอดไป ถึงฤกษ์ที่ลูกค้าจะรับก็คือแปดโมง เดี๋ยวเราจะ เห็นไหม กระดาษเราก็ยังไม่ได้แกะ ไอ้กระดาษพลาสติกก็ยังไม่ได้แกะออก เพราะว่า จะได้กันไม่ให้พวกไอ้ตัว รอยหรือกระแทกมากระแทกโดนรถ เราก็เลยยังไม่แกะตรงนี้ออกนะคะ เดี๋ยวเราไปทำความสะอาด กัน กัน โอเค ถึงมาสักพักนึงแล้วนะคะ ตอนนี้เราแวะพัก เหลืออีกประมาณสักยี่สิบ นาทีจะถึงบ้านลูกค้า ตอนนี้พักรถก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะเอารถไปล้างให้ลูกค้านะ อันนี้ยังไม่ได้แกะออกเลย พลาสติก เวลาขับมันจะไม่ค่อยแข็ง ส่วนลิศเหรอ หลับค่ะ หลับ
ล้างแอร์
แต่นายไม่เปิดกับร้านล้างนี้ใช่ไหม
มาแต่เช้า มาแต่เช้านะ ล้างเองก็ได้
ตัวสวย Nissan มันแรงกว่านี้
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวเหรอเอาตัวเองก็พูดบ่นอยู่นี่ไงว่า Nissan ดีกว่า เหยียบได้
ไม่เทียบกับพวกมิลาดอากาศไง เออ
ศรีสะเกษ เอาเมื่อกี้คือจังหวัดอะไรอ่ะ
ศรีสะเกษ
เอาเมื่อกี้คือจังหวัดอะไรอ่ะอันนี้มันเพิ่งยินดีเข้าสู่ศรีสะเกษเองนะ
ตลาดขายไก่ย่าง
มีความสงสัยว่าทำไมถึงขายไก่เยอะ อืมแต่ก็จริง ปกติขายไก่มันจะต้องอยู่กับทางไปน้ำตกทางไปสถานที่ท่องเที่ยวปะ แสดงว่ามีที่ท่องเที่ยวแถวๆนี้แน่เลย
ไม่มี
รู้ได้ไง
มีแต่ไก่
นั่นไงป้ายก็เขียนไว้อยู่
อ๋อสถานีรถไฟนี่ไงตรงนี้
ไม่ใช่ ป้าย
นี่สถานีรถไฟ
ไม่ใช่ผู้หมายถึงว่าป้ายสถานที่ท่องเที่ยวข้างหน้าเห็นไหมอะปราสาท บ้านปราสาท ปราสาทบ้านปราสาท ต้องไปกินไก่ย่างดูสิว่ามันมีอะไรเด็ดๆทำไมถึงมีแต่ไก่ย่างเต็มไปหมดเลย ล้างก็ไม่มาสรุปรถไม่ได้ล้าง ฮะ
ไปแบบนี้เพราะเราล้างมาจากที่นู่นแล้วรอบนึง
โอเค เราล้างมาจากที่นู่นแล้วรอบนึง
ไม่เป็นไร มันไม่มีจริงๆเช้าเกิน
นี่พี่ผู้หญิงกับพี่ผู้ชาย ลูกชายเขาคนนี้เหรอ โหบ้านหลังแรกจริง แล้วพี่กรณ์ก็แต่งตัวแบบนี้ได้มาส่งแล้วหนูน่ะ ลูกสาวไม่สบายเมื่อวานกระทันหัน <laughs> เขากำลังกำลังเถียงกันค่ะว่าระหว่าง Nissan กับมิตซูอันไหนจะแรงกว่ากัน แต่เขาติดใจนิสสันมากกว่า เขาบอกว่าเครื่องเหยียบแล้วแรงกว่า
มันพุ่งกว่า
มันพุ่งกว่า
สองร้อยเลยผมกดมาโอ้โห
รุ่นนี้ไม่มียางอะไรใช่ไหม
ไม่มีค่ะ
มันจะเป็นมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม แล้วเราปาดกันยังไงพี่จะให้มันรั่ว
มันจะมีน้ำยาแล้วก็มันมี
อืมไม่ตัวตัวตัวเติมลม
อันนี้ เอาตัวนี้อันนี้เป็นตัวอันนี้แพงกว่าล้ออะไรอีกนะ
ตัว
ระวังหายนะพี่เก็บดีๆตัวนี้ปั๊มลมไฟฟ้าครับ
วันไอ้วัดลมมันตัวนี้ อ๋อ
เป็นปั๊มไฟฟ้าเลยต่อต่อเข้ากับต้องเสียบเลยแล้วก็เอาถอดล้อออกมาซ่อมตัวนี้
โอ้ยกันยัง
ใช้ใช้ใช้น้ำยา
บ่ได้ยัง
อัดเข้าไปแล้วก็สูบเอาปั๊มลมสูบ อัดเข้าไปในรอยรั่วเนี่ย ถ้ารอยมันอยู่ด้านนอกแล้วต้องอัดด้านนอกไม่ต้องถอด ตอนถอดถอดล้ออยู่ตรงนี้
เขาบอกว่าหนูชอบสีขาวแล้วอยากได้สีขาวเห็นกันนี้อยากได้สีขาว
ก็เรา
ด้วยด้วย
กุญแจนี้พกติดตัวไม่ต้องใช้แทบไม่ต้องใช้ไม่ต้องกดเลยเพราะว่าเราเดินมาที่รถเรากดปุ่มนี้ล็อกรถ ใช่ครับ เออล็อกรถ ลองเลยพี่ขึ้นเลยไปทีละปุ่มเลย ลองกด
โอ้ยอันนั้นอันนั้นติดกันสารให้ด้วย
สามน้องอุ้มเลยครับ
โอ้ยอุ้ม เอาสารให้มันติดให้
อ่าวิธีใช้ก็คือเหยียบเบรกครับ
เดี๋ยวเนาะ
เหยียบเบรกแล้วกดปุ่มสตาร์ทตรงตรงเกียร์ อ่าใช่ครับคือ เป็นภาษาไทยหมดเลยใช้ง่าย
น้ำมันเติมให้มาเต็มถังเมื่อกี้รอบนึงเติมสองรอบค่ะพี่สอง
อันนี้ก็มันจะเตือนเราหมดเลยประตูเปิด
เติมออกจาก จากจากกรุงเทพเจ็ดร้อยแล้วก็มาเติมตรงนี้อีกทีเจ็ดร้อยเต็มถัง
เนาะอันนี้เป็นเครื่องเสียง ใช้โทรศัพท์ อ่า Android หรือ iPhone นี่ iOS หรือ Android ระบบ
ว่าไงคะนี่ไงลูกรถไฟ ค่ะเดี๋ยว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 พานั่ง
อันนี้ก็ค่าเฉลี่ยจากจุดสี่ ตัวตั้งค่า
ร้องทำไมอ่ะ
ก็ พอที่จะมามาค่านี้
ดูสินู่นนู่นนู่นนั่นไงรถไฟไปแล้ว
แต่
ลิศ
ดูสตาร์ทั้งหมด
อ่าแมว เดี๋ยวได้เจอตาเดี๋ยวตามาตามารับนะ
น้ำมันที่ประหยัดได้ทั้งหมดสี่ร้อยเจ็ด แต่เนี้ยเราคือเป็นค่า เสียงก็ลืมไป
ไม่เอาเงียบเงียบเงียบดูสินี่มีไก่ด้วยไก่หน้าบ้าน นี่ลุงกรกำลัง present รถอยู่เนี่ยลูก
ร้อน
เห็นไหม
เนาะ
เราขับรถมาส่งลูกค้าใช่ป่ะ ผ่านตาตาด้วยป่ะ
น้ำมันวิ่งได้สี่ร้อยสามสิบกิโล
ตัวนี้เป็นตัวรุ่นรุ่นไหนตัวท็อปสุดนะคะ ตัวรุ่น วี แอล Turbo ไม่ต้องแปลกใจที่ว่าเมื่อกี้เมื่อกี้ที่คุยกันเมื่อกี้ที่พี่กรณ์ขับแล้วมันเขาบอกว่ามันแรงมาก หืมร้องทำไมใส่รองเท้ามิมันมีใส่รองเท้าให้เอาไหม
สายชาร์จที่หลับบอก เป็นบอกที่หน้าจอ แต่แต่ระบบนี้มันจะออนตลอดถ้ากดปุ่ม ไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้ ที่ดันขึ้นนิดนึงมันจะกระพริบสามครั้งแล้วหยุดอันนี้ไว้เร่งแซงเนาะ เหมือนกันดันลงมันจะกระพริบสามครั้งแล้วหยุดถ้าเรา ใช้ล็อกก็ค้าง ต้องไฟปิด อันนี้ปิดไฟ เปิดไฟหรี่
อ่าเดี๋ยวตาตาเดี๋ยวตาตามารับ นานัดมารับด้วย
ก็ตรงนี้ อันนี้
อืมเพิ่งตื่นหลับมาตลอดทางเลย
ดันเข้าหาตัวไฟเปิด ไฟดันเดินเดินหน้าก็คือค้าง
ไม่สบายด้วยค่ะ อยู่ดีๆเขากินอะไรเข้าไป ไม่ไม่ได้กินอะไรแต่อยู่ดีอาเจียนตลอดเลย
ตัวนี้ voice control สั่งการด้วยเสียง
แต่หมายถึงหมายถึงเมื่อวานซืนเมื่อหนูก็เลยคิดว่าเขาคงจะมาคนเดียวหนูไม่ได้มา
แต่ต้องพูดภาษาอังกฤษ ต้องพูดชัดๆด้วยไม่งั้นมันไม่เข้าใจ อันนี้ก็ไม่ต้องใช้ใช้แค่ตัวนี้ก็คือรับโทรศัพท์ถ้าพี่เชื่อมต่อบลูทูธกับเครื่องเสียง
ค่ะ
พี่ก็รับโทรศัพท์ได้เลย
ออกจากนู่นประมาณเกือบสามทุ่มอะค่ะ
ผมขึ้นไปฝั่งนู้นฟิล์มอย่าเพิ่งใช้นะกระจกเพิ่งติด
เพราะว่ารถมันเพิ่งลง พอรถลงปั๊บ วันรุ่งวันรุ่งขึ้นบริษัทปิดมันเป็นวันหยุด <laughs> เลยต้องเมื่อวานก็เลยวิ่งเขาก็เลยรอเขาทำ
ผมยัง
อะไรนะคะ
รู้อยู่
สวยอยู่ล็อกล็อกเลขได้นะ บอกหนูเลย หนูล็อกเลขให้ เลขรถอะค่ะ พี่จะเอาเลขอะไรอย่างเงี้ยอืม
อ๋อเลขทะเบียนมันบอก
ใช่ใช่
เฮ้ยเจ้าหญิงที่นี่ที่นี่ โอ้โอ้ขอสายชาร์จ
ลิ้นลงลงก่อน โอเค มีค่ะ อ่ะ ไปให้ลุง
หางเกี่ยวบ้าง
อืมทางนู้นทางนี้ นี่ค่ะ
ตรงนี้ครับพี่
<laughs> เขิน ใส่รองเท้าไหม
ถ้าเกิดว่า
ไป โอ้ที่นี่หมาเยอะจังเลย เห็นไหมเห็นหมาไหม
ห้าแปดสี่
จะซื้อตามใช่ไหมคะ <laughs> ตอนนี้นะนะคะ ก็มาเจอหน้าพ่อ เราก็มาถึงอยู่ที่ศรีสะเกษคือหน้าซีเซียวมากเพราะว่า
เออเออ
ไม่ได้เอ
เออเออ
อาบน้ำแปรงฟันเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยว
เออ
ที่มาส่งที่นี่เพราะว่าบ้านพ่ออยู่ที่นี่ไม่ได้เจอพ่อน่าจะเป็นสิบปีได้แล้ว
น้องเล่นไม่ได้เลยชุดจะทำอ่ะ
ใครคะ
น้อง
เราไม่ใส่ชุดเอลซ่าเหรอ
ใช่
เราก็เลยถือโอกาสมาหาพ่อด้วย
ก็น้องอยากจะรู้ตัวนี้ไง
อันนั้นเอาไว้กันหนาว เวลาลิหนาวลิใส่ตัวนั้นก็ได้
น้องมันหนาวอ่ะ
โอเค
น้องหนาว
อืม โอเค เสื้อตัวนี้ร้านหนึ่งซื้อมาให้จากเยอรมัน ปึ๊บ อืม ขอบคุณนะหนึ่งด้วยนะ ขอบคุณค่ะนะหนึ่ง โอเค สวยมากเลย
เหมือนหรือเปล่า
สวย มีกระเป๋าตรงนี้ด้วยค่ะลูก
ไม่ได้รักแหละ
ใช่ อืม หน้าก็จะซีเซียวหน่อยนะ อืม ไอ้นะ ไม่ได้เป็นไร น่าจะนอนมาเต็มอิ่มก็เลยคึกคืน หนูล้างรถมาให้แล้วรอบนึง แล้วก็เมื่อกี้พยายามหาร้านล้างรถให้ก็ยังไม่เปิดสักร้านเลย หาตั้งแต่ตรงนู้นในเมือง มากับคน คน คน คนเป็นรถอธิบายนานหน่อยนะคะ เขาไอ้นี่เขาทำ เขาทำ เขาขายรถมาเป็นสิบกว่าปีแล้วเขานะ เป็นผู้จัดการมา อย่าทำลูก ใส่แว่นมามีเหรอ ระวังมันหลุดมันแตกนะ
เอาเหมือนแบบ
โอ้ยเดี๋ยวก็หกล้อมาอีกดอก
พาชมหนึ่งไงแม
เที่ยวเบิดมื้อ่ละมื้อนี้
แม่หนูอยากให้เหมือนได้ชมไงแม่
โอเคได้
แล้วมันเหมือนนั้นน่ะ
หนูว่าคงจะ present กันอีกนานเลยอ่ะ <laughs>
แล้วจะใช้แผล
แล้วส่วนใหญ่คันนี้ใครใช้อะคะ
นี่นี่แหละเจอใช้ด้วยกันนี่แหละ
อืม ตอนแรกเห็นเห็นพี่เห็นพี่ตีบอกว่าซื้อให้ลูกชาย ไม่เอา
ใช้ด้วยกันนั่นแหละยังไม่ได้ไปไหน
ต้องเก็บลูกค้าเท่าไหร่นะ
ลูกค้าเอา เอารถไปเจิม แล้วก็เดี๋ยวเอากลับมาอธิบายต่อ
อืม
อันนี้อันนี้เป็น
นะเป็นไรนะ
แอบสั่งสองคน มานั่งรอดูรถไฟ มีรถไฟ มีรถไฟมาแล้ว สงสัยจะได้นั่งรถไฟกลับแล้วมั้ง นี่จากนั่งรถไฟเหรอ เมื่อกี้ที่ผ่านมาเห็นร้านไก่ก็ได้กินไก่ เขาบอกว่าที่นี่มันขึ้นชื่อเรื่องไก่ย่างกับส้มตำ ก็เลย มีร้านไก่ย่างเยอะ ขึ้นชื่อเรื่องร้านไก่ย่างขึ้นชื่อเรื่องไก่ย่าง
ไก่ย่างห้วยทับทัน
มัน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 แปลกมันมันต่างจากที่อื่นยังไงอะ
ไก่ย่างห้วยทับทันไม้บาดาลมันจะแบบว่าเขาจะเป็นไก่บ้าน
อ๋อใช้ไก่บ้านทำมันก็จะเหนียวกว่า
ก็ไก่
แล้วก็จะอร่อยกว่า
อร่อยกว่าไก่
โอเค เขาขับรถมาเขาบอกทำไมที่นี่มีแต่ไก่ย่างเต็มเลย
เออมันก็มีจุดนั่นแหละ
หนูก็ถามหนูก็เลยบอกว่าเอ้ยแถวนี้มีสถานที่ท่องเที่ยวพวกน้ำตกหรือเปล่า <laughs> เพราะว่าส่วนใหญ่เขาชอบแบบ มีพวกไก่ย่างตรงหน้าน้ำตกอะไรอย่างนี้ หนูก็ถามว่าจะมีที่ท่องเที่ยวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยหนูก็
แต่ตอนนี้เป็นตอน
ล้านผมจะสิบสองล้าน
ได้ครับขอบคุณครับ
อ่า